พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่มหนึ่งภาคหนึ่งหน้าที่หนึ่ง พระวินัยปิฎกเล่มหนึ่งมหาวิภังค์ปฐมภาค ขอ น้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น เวรัญชกัน เรื่องเวรัญชพราหมณ์ โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณควงไม้สะเดาที่นเรรุยักษ์สิงสถิต เขตเมืองเวรัญชาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณห้าร้อยรูป เวรัญชพราหมณ์ได้สดับข่าวถนัดแน่ว่า ท่านผู้เจริญ พระสมณโคดมศากยบุตร ทรงผนวดจากศากยะตระกูล ประทับอยู่ณบริเวณ ต้นไม้สะเดาที่นเรรุยักษ์สิงสถิต เขตเมืองเวรัญชาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ก็แลพระกิตติศัพท์อันงามของท่านพระโคดมพระองค์นั้นขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์ แม้เพราะเหตุนี้ ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ แม้เพราะเหตุนี้ ทรงบรรลุวิชชาและจรณะแม้เพราะเหตุนี้ เสด็จไปดีแม้เพราะเหตุนี้ ทรงทราบโลก แม้เพราะเหตุนี้ ทรงเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า แม้เพราะเหตุนี้ทรงเป็นศาสดาของเทพและมนุษย์ ทั้งหลายแม้เพราะเหตุนี้ทรงเป็นพุทธะ แม้เพราะเหตุนี้ทรงเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เพราะเหตุนี้ พระองค์ทรงทำโลกนี้พร้อมทั้ง พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์เล่มหนึ่งภาคหนึ่งหน้าที่สอง เทวโลกมารโลกพรหมโลก ให้ แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่ง ของพระองค์เอง แล้วทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทพ และมนุษย์ให้รู้ ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถ ทั้งพยัญชนะ ครบ บริบูรณ์บริสุทธิ์ อันหนึ่ง การเห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นเห็นปานนั้น เป็นความดี